สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นบท5นะครับ มีทั้งหมด4ไร่ ขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้ 800,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่นั้นด้านท้ายติดลำธารนะครับ ส่วนตอนนี้น้ำมันแห้งไปแล้ว ดูก็มีแต่ขี้หินนะครับ เรามาดูกันในพื้นที่ดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้คือถนนสาธารณะนะครับ ถนนสาธารณะนี่กว้าง 8-9 เมตรนะครับ เรื่องไฟฟ้าก็ มีสัญญาณโทรศัพท์ก็มีคลื่นอินเทอร์เน็ตสาย Wi-Fi มีนะครับ ส่วนที่เราเห็นนั่นก็คือเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่แปลงนี้ เรื่องการเดินทางก็สะดวกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเรานั้นเป็นถนน หินคลุกเข้ามานะครับนี่ที่เราเห็นอยู่นี่คือเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลย นะครับ พื้นที่นั้นตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ไฟฟ้าพร้อมนะครับ นั่นที่เราเห็นสีน้ำเงินนั่นคือวิวเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่ของเรา มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ อยู่ที่ตำบลชะอมนี้มองเห็น ด้วยตาเปล่ากันเลย เรามาดูพื้นที่นะครับ พื้นที่นั้นเขาได้ปลูกมันเอาไว้นะเป็นสวนมันสำปะหลังแล้วนะครับ เขาจะมีหลักเขตของเขาอยู่นะครับเขาจะมีปอดึงอยู่นะครับ ตรงไปเลยครับเนี่ย ตรงไปนู้นนะครับ ไปด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนู้นนะครับ จะเป็นลำธาร ตามเพื่อนบ้านที่เราอยู่เขาอยู่กันนะครับเนี่ย ตอนนี้น้ำมันแห้งหยดหนึ่งก็ไม่มีน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำพื้นที่แปลงนี้ไหลมาจากน้ำตกโกรกอีดกโน่นนะครับ ไหลมาต้นน้ำว่างั้นเถอะ ส่วนพื้นที่ของเราก็จะอยู่สี่ไร่ก็อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย ตัดไปนะปึ๊บเป็นสี่เหลี่ยมนะครับปึ๊บมาหาหลักที่ผมถ่ายให้ดูทีแรกนะครับ พื้นที่ไม่ต้องถมนะครับ พื้นที่เสมอ พื้นที่เสมอเลย ถ้าเกิดว่ามีน้ำ ฝนฟ้าตกลงมา มันก็จะไหลลงลำธารหมดนะครับ ส่วนด้านข้างเลยของเราไปก็คือของน้องเขา น้องเขาก็ขายนะครับ ถ้าเราคิดว่าแปลงนี้4 ไร่มันเล็กไป ก็ซื้อต่อไปเขาได้ของน้องเขาก็ขายครับ ไปถึงบ้านหลังนั้นครับนะ ที่ไปถึงบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วก็ตัดไปลงลำธารไปเลยครับ นู่นเลย เห็นไหมครับ พื้นที่มีของพี่เขาเนี่ย4 ไร่นะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 บาท ราคาต่อรองได้ ถ้าเอาจริงมาต่อกันนะครับ ไม่ต้องไปต่อกับใครแล้วครับ ต่อกับเจ้าของเขาเลยเขาฝากผมมานะครับ ส่วนของน้องเขาเราก็ไปต่อกับน้องเขาดีครับใช่ไหมครับ ทั้งสองแปลงนี้ รวมๆแล้วก็10 กว่าไร่ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราก็โอ้ย10 กว่าไร่นั้นมันก็มากไปใช่ไหม เราก็ซื้อแค่4 ไร่ก็พอนะครับ4 ไร่ที่ปลูกมันไว้นะครับแต่ส่วนของน้องเขาปลูกข้าวโพดเขาได้เก็บข้าวโพดไปขายกันหมดแล้ว นะครับสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายแน่นอนพื้นที่แปลงนี้ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าโอ้ลมเย็นมากเลยวิวเขาล้อมรอบ310องศานะครับ ห่างจากเซเว่นซีเจถนน3ตอง2เรานั้นก็ประมาณสัก10กว่ากิโลนะครับเพราะว่ามันเข้าซอยมาเนาะ เรื่องการเดินทางนั้นถึงว่าจะเข้าซอยก็สะดวกนะครับเนี่ย จะวิ่งออกไปเนี่ยครับเนี่ยออกไปเลี้ยวขวาหน่อยก็จะถนนหินคุกแล้ว นะครับตัวนี้เนินตรงนี้มันบังนะครับเราก็จะวิ่งไปนู่น นะครับราคานี้ของที่ติดลำธารนะครับส่วนที่เป็นลำธารผมไม่ได้ไปถ่ายดูเพราะว่า ไปถ่ายมันก็มองไม่เห็นแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำสักหยดเดียวครับตอนนี้ หยดเดียวก็ไม่มีนะครับน้ำแห้ง น้ำก็จะมานู่นนะครับเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนาเดี๋ยวน้ำฝนฟ้าตกก็น้ำก็ไหลมาเข้าไปนี่ก็เพื่อนบ้านนะครับนี่เยอะแยะมากมายเลย เต็มไปหมดเลยครับไม่เปลี่ยวไม่เหงา นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่นี้ก็ สวยสำหรับท่านใดที่ซื้อเอาไว้แล้วก็ไปปลูกทุเรียนนะครับเนี่ยบ้านหลังนี้ครับ ก็ปลูกทุเรียนเอาไว้ งามเลยครับงามต้นใหญ่เบิ่มเทิมเลย เขามีทั้ง10 ไร่มันก็ปลูกทุเรียนเอาไว้ครับ ของเราก็ปลูกบ้านเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นสวนทุเรียนหรือว่าเป็นบ้านพักนะครับก็ มีน้ำเล่นอยู่ด้านหลังเป็นลำธารนะครับ พื้นที่ก็ถือว่าสวยนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหาพื้นที่วิวเขาสวยๆนะครับแบบนี้ล้อมรอบด้วยวิวเขาแล้วก็เพื่อนบ้านโอ้เพื่อนบ้านนี่20-30 หลังเลยไม่ต้องห่วงว่าจะเปลี่ยวนะครับเขาก็อยู่บ้านใครบ้านมัน ปลูกทุเรียนกันทุกบ้านนะครับตำบลชะอมนี่บ้านไหนไม่ปลูกทุเรียนบ้านนั้นเชยมาก นะครับ อย่างน้อยบ้านหนึ่งก็ต้องมีทุเรียนละต้น2ต้นนะครับ พันธุ์ทุเรียนก็ตำบลชะอมก็มีขายหลายที่นะครับโอ้เป็นสิบสิบที่นะครับส่วนต้นทุเรียนนะครับ ไอ้เบี้ยพันธุ์มันนะครับไปซื้อมาปลูกได้เลยต้นละ100 กว่าบาท ที่ดินแปลงนี้ก็ เดินทางสะดวกสบายนะครับห่างอบต.ก็ประมาณสัก10 กิโลนะครับเพราะว่ามันเข้าซอยมาเนาะ แต่เรื่องเข้าซอยนั้นก็พื้นที่แบบนี้มันก็จะเหมาะกับ ท่านใดที่ชอบความเป็นส่วนตัวนะครับเป็นบ้านสวนไม่วุ่นวายเสียงไม่ดังนะครับอยู่ในเสียงไม่มีเสียงดังแน่นอน มีแต่เสียงลมเนี่ยครับที่ผมยืนมีลมเสียงดังๆอยู่นะครับลมแรงนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเนาะโทรมาคุยกันในพื้นที่แบบนี้ ที่เบอร์ 0890863989 นะครับ ถนนเส้นนี้ไปต่อไม่ได้แล้วไปถึงตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านอยู่3หลังก็ไปไม่ได้แล้ว ไม่หนวกหูครับ มีแต่เพื่อนบ้านเขาทางเข้าเขาอยู่ตรงถนนนี่มันมี2ด้านนะครับ เราวิ่งไปเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเป็นถนนลูกรังนะครับวิ่งไปปื๊ดเนี่ย แล้วก็ข้ามลำธารตรงนั้นจะมีลำธารอยู่นะครับเนี่ย ข้ามไปขึ้นกับลาดยางนะครับตรงนั้นจะมีถนนลาดยางวิ่งออกไป น้ำตกบึงไม้นะครับ น้ำตกโกอิดกก็อยู่ข้างในนี่เลี้ยวซ้ายนะไปเที่ยวกันก็โกอิดกด้านซ้าย ไปน้ำตกสะพานไทยลาวลานรักก็เลี้ยวขวานะครับไปตามถนนลาดยางวิ่งมานะครับ สนใจก็โทรมาเนาะ ที่เบอร์ 0890863989 นะครับเลขไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ มีทั้งหมด4ไร่นะครับเราว่าน้อยไปก็เพิ่มเอานะครับซื้อต่อจากน้องเข้าไปก็ได้ถ้าว่ามันมากเราก็ซื้อของพี่สาวเขาคนเดียวก็ได้นะครับ พื้นที่ติดกับถนนสาธารณะด้านหน้า แบบไม่ต้องเข้าซอยกันเลยนะครับอยู่ด้านหน้าก็เลี้ยวเข้าบ้านเราเลย ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รีวิวเรื่องขายที่ของผมนะครับท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานเนาะ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันแปลงต่อไปเด้อ แปลงนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ